สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchWhy Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับการ Reaction Animation เรื่อง
ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสองสำนักถังเลิศภพจบแดน
อี พี เจ็ดสิบเจ็ด จ้า มาแล้วทุกคน
อืม
ปลอมตัวเป็นแบบ ปลอมตัวเป็นแบบสายสืบ
ใช่ก็คือเหมือนเหมือนน้องจะต้องเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรไปเข้าไปสมัครอีเนี่ยทำอาวุธวิญญาณเพื่อที่จะเข้าไปดูลัทธิ
ไป อาวุธวิญญาณ ใช่
วิญญาณอะไรพวกนั้นนะคะทุกคนไม่รู้ว่า อี พี นี้ต้องเจอกับอะไรบ้าง
ใช่ค่ะนะเราไปลุ้นต่อกันดีกว่ากำลังเข้มข้นเลยจ้า แต่ว่าก่อนที่จะไปอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ฝาก Membership ด้วยนะครับ ได้ดูคลิปก่อนใครคอนเทนต์พิเศษมากมายเราอยู่ใน playlist Exclusive for Member จ้า แล้วเรายังมีปุ่ม Super Thanks ฝากกดให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ครับผม
ไปขอบคุณ วี ที วี จ้า
ขอบคุณค่ะ
ไปดูกันจ้า
ตอนที่เจ็ดสิบเจ็ด
ตอนที่
เจ็ดสิบเจ็ด
มันดูสีแบบ
เออ เปลี่ยนไปนะ
จริง
ไม่คิดว่าสำนักเล็กๆที่ไม่มีคนรู้จักจะรับมือยากเช่นนี้
ก็วางแผนกันอยู่นั่นแหละ
คนที่เจ้าพาออกไปถูกจับแล้วหากพวกเขาพูดอะไรที่ไม่ควรพูดนะ
พระองค์วางใจ คนของเรารู้ว่าควรทำอย่างไร
สั่งเก็บ เฮ้ย อยู่ๆก็เหมือนกลายเป็นวิญญาณร้าย
เมื่อวิญญาณร้ายกลายร่าง
สุริยันจันทรานี่มันแบบสุดนะ
เมื่อเป็นเช่นนี้ ครอบครัวพวกเขาก็จัดการไปด้วยแล้วกัน
อ้าวรัชทายาทคือแบบโหดเกินอ่ะ
พอสอต้องช่วยอะไรสักอย่างหนึ่งนะพอสอ
รัชทายาทถึงครั้งนี้เราจะแค่หยั่งเชิงแต่พบว่าโรงเรียนและสำนักต่างๆซ่อนพลังไว้อย่างน่ากลัวหากส่งกำลังมากขึ้นไปอีก เกรงว่า เกรงว่าจะเอ่อกระเริกจนส่งผลกับแผนการใหญ่
ก็จริงสำนักถังเล็กๆแค่นี้ยังซ่อนพยัคฆ์ซุ่มมังกรไว้เราต้องระวังให้มากกว่านั้น
ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไปเพราะพี่ส้มนั่นแหละ
ข้าว่า สุริยันจันทรา
จริง
เช่นนั้นเราก็ฉวยโอกาสนี้จับจุดอ่อนของจักรวรรดิซะเลย
ชีวิตเทียนหลอนทำอะไรไม่เคยทิ้งจุดอ่อนไว้ข้าเกรงว่านักฆ่าพวกนั้นคงกลายเป็นศพไปหมดแล้ว
ถ้าอุ๋ยห้าวกับศิษย์พี่รองไปแข่งอาวุธวิญญาณ จะไม่ยิ่งอันตรายเหรอ
จักรวรรดิสุริยันเสียกำลังคนไป คงไม่ส่งนักฆ่ามาใหม่เร็วๆนี้แน่ เราก็ฉวยโอกาสนี้สืบเรื่องซีสุยให้มากขึ้น
ซีสุย
หวังตงข้าไม่เป็นไรหรอก
ตงเอ๋อจะไม่ต้องกังวลไป เรื่องการแข่งขันก่อนดีกว่า
มา พักเรื่องเครียดไว้ก่อน เออ
สื่อไหลเคอร์ เอ๊ะ นี่มันเหมือนนี่เลยเละตุ้มเป๊ะ ใช่หรือเปล่า ให้ดูแต่ละทีมแข่งขันกัน
โรงเรียนวิศวกรวิญญาณชนะ
อืมสำนักถังด้วย ดูเป็นสำนักเกาหลีมาก
ใช่
ดูเก่งกันมากขึ้นเนาะ
เสี่ยวเสี่ยวชนะ
จริง
ว้าว พลังสวย
เลิศมาก พลังเวอร์มาก
ให้มันจบ โอ้ยก็อักเลือด
เจ้าหมอนี่เก่งไม่เบาใช้ได้เลยขนาดนั่งวีลแชร์
พวกหมี่ห้าวชนะ รายชื่อผู้เข้ารอบสามสิบสองกลุ่ม
เออ
รอบคัดออกจบได้สักที
สามสิบสองทีมสุดท้าย
ร่วมได้เราก็ต้องสู้เพิ่มขึ้นเยอะเหนื่อยจะแย่
อุ้ย
เหนื่อยอะไรจ้าฉันลงสนามน้อยที่สุดแล้วนี่ฮะฮะจิ้มเลยนี่แน่
เริ่มจับสลากแล้ว
การจับสลากแบ่งกลุ่มรอบแข่งหมุนเวียนเริ่มณบัดนี้ รอบหมุนเวียนกลุ่มที่หนึ่ง
สุริยันจันทรา
ก่อนราชวงศ์สุริยันจันทรา
สื่อไลเคอร์
เรียนสื่อไหลเคอร์
เห็นว่าจะได้อยู่กลุ่มเดียวกับแชมป์สมัยที่แล้ว
ว้าว
ว้าย
อยู่กลุ่มเดียวกัน
เราสุริยันและสุไหลเคอร์
เวอร์มาก
ดูแล้วจากประวัติ
มึง
คงไม่
ล็อก
ล็อก
มง ล็อกมง
สุริยันกับไลเคอร์สองตัวเต็งเข้าชิงชัยกัน ไม่นึกว่าจะเจอกันรอบหมุนเวียนคราวนี้แหละได้ดูสนุกแน่
ยังมีสำนักถังด้วย เป็นกลุ่มแห่งความตายจริงๆรอบคัดเลือกสำนักทำได้ดีเลย แม้แต่สมาชิกตัวสำรองก็ยังมีมาไม่เพียงพอเกรงว่าคงแพ้แน่
รอบหมุนเวียนทุกชุดจะมีแค่สองกลุ่มที่เข้ารอบ เราสามกลุ่มจะต้องมีกลุ่มหนึ่งที่ตกรอบ
โห
สุริยันเป็นผู้จัดการแข่งขัน ย่อมเล่นตุกติกในการแข่งขันได้ พวกเขาจะต้องคิดว่าตัวเองจะได้ผ่านเข้ารอบแน่และคิดจะให้สำนักถังกับสื่อไหลเค่อฆ่ากันเอง
แผนการร้ายกาจจริงๆนี่ใจเย็นก่อน ใช่ว่าเรื่องนี้จะไม่ดีต่อเรา ไปเถอะ กลับไปคุยกัน
ลำบากจัง
จริง
รอบหมุนเวียนรอบที่สองจะเริ่มแข่งวันนี้
ผู้ชมทุกท่านรอบการแข่งขันออกกันดูเดือดได้จบลงแล้วและเข้าสู่รอบหมุนเวียนที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าและขอเชิญ
รอบหมุนเวียน
ผู้แข่งขันทั้งสองฝ่ายลงสนามกลุ่มสำนักถังและโรงเรียนวิศวกรสุริยันจันทรา
เริ่มเลย เริ่มเลย
แน่นอนเลย ไม่นึกว่าพวกเจ้าจะเข้ารอบมาอย่างทุลักทุเลได้นึกว่าจะไม่ได้เจอพวกเจ้าซะแล้ว
อย่ามัวแต่ขำ
นั่นน่ะสิข้าได้ยินว่าสมาชิกของเจ้าหลายคนที่ทำเราเจ็บหนักในครั้งก่อนรู้เส้นทางการเป็นวิศวกรเป็นแล้วและไปขายไข่ปลาแล้วนี่ เสียดายชะมัดถ้าพอมีเวลาก็ไปอุดหนุนพวกเขาหน่อยนะลงบัญชีข้าได้เลย
เจ้า
เออ
รอบหมุนเวียนสนามที่หนึ่ง หวังตงเอ๋อปะทะเสือซิ่ง
ว้าย
แข่งขัน
ไม่น่าขนาดมือ
คิดว่าชีเหรอขอดูซิว่าเจ้าเก่งแค่ไหน
อาวุธเวอร์วัง
เอ้ย
ยิงแบบบ้าคลั่งมาก
จริง
ย้อนไปหามันเลย
ตามกฎการแข่งขันล่าสุดของครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายจะส่งชื่อผู้ลงแข่งเจ็ดคนก่อนและเปลี่ยนตัวไม่ได้
แย่แล้ว
โดนเหรอ
ผีเสื้อแข่งผีฟาดฟัน
เออประมาท
สมน้ำหน้า คิดว่าเก่งมาก
เพราะงั้น เราต้องตัดกำลังคู่ต่อสู้ในการแข่งขันตัวต่อตัว
การแข่งรายบุคคลสนามที่หนึ่ง สำนักถังปะทะสุริยันจันทราสำนักถังชนะ ตีให้พี่ก่อน
จำชื่อข้าเอาไว้นะ ข้าโจซิ่งเฮา
เออ
เฮ้ย
จำไม่ได้หรอก
เดี๋ยวมันก็ไปแล้ว
ราชาปืนใหญ่
นึกว่าเต่า
ปืนเยอะ ตอนแรกนึกว่านี่พารามอเตอร์
เริ่มการแข่งขัน
เฮ้ย จ้า
โอ้
โอ้
ปีกิโยติ
เออ
สู้เขานะลูก
ระวังอ่ะ
ย้อนหาตัว ว้าว
ทะลุไปเลย
ใช้พลังจะหมดแล้ว โอ้ อีเกาะมันแบบเวอร์มากเลยอะมันแบบไม่โดนอะไร
เออ
เฮ้ย
ระเบิดสะเทือนเลือดระดับหกใกล้มากขนาดนี้
ต้องระวังนะ
ไม่กลัวสะเทือนหัวใจตัวเองแหลกเหรอ
ไม่หรอก มันมีประสิทธิภาพการป้องกันอยู่แรงระเบิดสะเทือนเบื้องล่าง
โอ้โห
ถูกแค่ตัวตรงเอ๋อ
เยอะ
อาวุธเวอร์มาก
วางแผนล้มเหลว แต่เสียดาย
เคลื่อนไหวดังเงาพราง
แตก
เจ้าประเมินตรงเอ๋อต่ำไปแล้ว
โดนแน่ โดนแน่ เกาะแตกไปแล้ว เอาออกจากสนามเองเหรอ
ตลบ
ทำไม
รายบุคคลสนามที่สองสำนักถังชนะ
ชนะ
มาห้ามไว้ก่อน
มาห้ามไว้ก่อนใช่
ให้มันรู้
ข้าจะแพ้ไม่ได้
อ้าว เป็นไรอะมึง อย่าโกง
ตายซะ
เฮ้ย
จ้าดวงตาข้า
ระวัง
โอ้ย
โคตรเหี้ย
โอ้ย
โอ้
เล่นนอกเกมอ่ะไม่ยอมรับกติกา
นี่แหละการแข่งขัน กล้าลอบโจมตี
ทำผิดกฎการแข่งขันหน้าด้านจริงๆ
มึงออกไปเลยค่ะ
นี่
ทั้งทีมค่ะ ปรับแพ้
ก็ข้านี่แหละกฎ
โห โคตรเหี้ย
เรียบร้อย
ผู้ตัดสินแพ้ชนะชัดเจนแล้วแต่คู่ต่อสู้จงใจลอบทำร้ายสำนักถังต้องการคำอธิบาย
อืม
ในฐานะผู้ตัดสินครั้งนี้ข้าขอตัดสินว่าเจ้ารบกวนการแข่งอยู่นอกสนามตกรอบ
อ้าว
อ้าว
ไหนกันอ่ะ ท่านเข้าข้างกลุ่มสุริยันจันทราชัดๆเขาลอบโจมตีตรงเอ๋อแต่ท่านทำเป็นไม่เห็น
เจ้าก็ตกรอบ
เฮียมาก
อุบาท
สำนักถังดูหมิ่นผู้ตัดสินการแข่งรอบนี้ปรับแพ้ทันทีกล้าเหรอ
เออ ไอ้โล้น
เออ
โอ้โหหัวหน้าผู้ตัดสินผู้อาวุโสเจิกจานราชทินนามไร้พ่ายเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินการแข่งขันครั้งนี้
เจ้าจ้านพมยุทธ์ไร้พ่าย
ขอบคุณค่ะ
เขาเป็นหัวหน้าผู้ตัดสินครั้งนี้เหรอเนี่ย
ข้าขอตัดสิทธิ์
อะไร
โจซิ่งเท่าในการแข่งขันครั้งนี้
จริงๆควรโดนทั้งทีม
เจ้าเป็นผู้ตัดสินแต่กลับทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่าไม่มีจรรยาบรรณ
เออ
จากการเป็นผู้ตัดสิน
เออ
จากสนามทันที นับจากนี้ไปข้าจะเป็นผู้ตัดสินเองผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้แข่งขันรอบนี้โปรดออกจากสนาม
ประสาท
ท่านผู้ตัดสิน ให้ผู้แข่งขันของเราไปรักษาก่อนได้หรือไม่
ได้
ตงเหลอเป็นยังไงบ้าง
ค่ะไม่เป็นไรโชคดีที่หัวหน้าช่วยได้ทันเวลา
สิพี่รองต่อไปก็ต้องพึ่งพี่แล้ว
ไว้ใจได้เลย
ควรจะปรับแพ้อีสุริยันจันทรา
จริงมึงโกงค่ะ คนบ้านเดียวกันนะนี่
ขอให้ผู้แข่งขันยั้งมือด้วย เริ่มการแข่งขัน
ยั้งอะไรไม่ยั้ง
เออ เออ
มีเหมือนกันอย่า นี่ฝั่งนี้มึงอาวุธเวอร์ทุกคนมั้ง
กระสุนทะลวงระดับเจ็ดไม่คิดว่าเจ้าจะใช้อาวุธระดับเจ็ดได้ เป็นไปไม่ได้
แล้วมึงใช้เป็นคนเดียวไง
เจ้าจะลองอานุภาพของมันดูร่มได้ ว่าต้องใช้กรอบไร้พ่ายกี่อันถึงจะรอด
เออ แตกไปค่ะ
ทะลุไปเลย
เออ
ระเบิด อ่อน
เออ
ให้มันรู้ซะบ้าง
การแข่งขันหมุนเวียนสนามที่สามสำนักถังชนะ
อย่างนี้สิ
เริ่มแล้วเหรอ ยายนี่เริ่มแล้วเหรอ
สนามต่อไปข้าเอง
เออ
ห่วยหวีเฮ้า
เอ้า เป็นไร
ผู้ตัดสินเราสละสิทธิ์รายบุคคลไปแข่งแบบกลุ่มได้เลย
วางกลยุทธ์ตามกฎของระบบการแข่งขันใหม่เก่งมากหัวอีเฮา
อาจารย์แบบ ชื่นชม
ได้เลยได้ห่วยหวีเฮ้า
อืม ความหล่อมันไม่ช่วยเลยนะคะเพราะมึงนิสัยไม่ดี
จริงค่ะ เขาไม่อินแล้วค่ะสุริยันจันทรา
แข่งรายบุคคลทำให้สามกำลังหลักของโรงเรียนสุริยันบาดเจ็บสาหัสแบบกลุ่มจะเหลือสี่ต่อเจ็ด เราไม่มีโอกาสชนะได้เลย
วางกลยุทธ์มาดี
เรายอมแพ้
โรงเรียนวิศวกรราชวงศ์สุริยันจันทรายอมแพ้ในรอบแข่งแบบกลุ่มการแข่งขันรอบนี้สำนักถังชนะ
โอ้ยฮะ
ทุกคนแบบเพ่งเล็งลูกเราเกิน
โรงแรมชิงชิง การแข่งขันวิศวกรวิญญาณรอบที่สอง
เครียดแทนลูก
จริง
หรือฮะ
นี่ก็มีแข่งซ้อนในซ้อนในแข่ง
เมื่อตอนกลางวันเจ้าวางกลยุทธ์ได้เยี่ยมมาก เสี่ยวหงเฉิงจอมทรนงถึงกลับยอมแพ้ไปเลยสะใจจริง
หงเฉินเสี่ยวหงเฉิน
เสี่ยวหงเฉินดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากเลยเมื่อเทียบกับครั้งก่อน จะมีแข่งกับหลายกลุ่มเราประมาทไม่ได้
การแข่งขันวิศวกรรอบที่สองจบแล้ว หมายเลขที่เข้ารอบ หมายเลข แปดสิบแปด หกสิบหก สี่สิบแปด เก้าสิบหก เก้าสิบแปด และ สามสิบสาม
นายท่านนี่คือรางวัลที่ได้เข้ารอบ นายท่านกลับดีๆนะครับ
ค่อยๆนะ
แต่ละทีม
สังเกตเห็นไหมผู้แข่งขันหมายเลขเก้าสิบหกและเก้าสิบแปดต่างมีมีดแกะสลักติดอันดับ
ๆมีดแกะสลักพวกนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ
เฉินอันบอกว่า พวกเขาเป็นวิศวกรวิญญาณที่รับเชิญมา
ดูเหมือนว่าการแข่งไหนก็ไม่ง่าย ไม่รู้ว่าต่อจากนี้ สุริยันจันทราจะเตรียมอะไรไว้ให้เรา
เจิ้งจ้านระดับเก้าสิบสอง
จึงจะ จบแล้ว
จบแล้ว
ทุกคน อี พี นี้เหมือนหัวเต้นจะระเบิด
จริง
หัวกูเต้นตุบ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 
ไม่เคยด่าขนาดนี้มาก่อน
คือแบบ มึงเกินเรื่อง
มึงเลวมาก
จริงจะพูดคำว่า
มึงเลียฮู้มากอีกรรมการ
จริง มึงเป็นไรก่อน
มึงไม่ยุติธรรม มึงโดนตัดสิทธิ์ไปเลยคว
สมน้ำหน้า
ควาย
โดนไล่ออกไปเลยจะดีที่สุด
จริง และจริงๆแล้วควรจะต้องปรับแผนด้วยก็ในเมื่อ
ใช่
ในเมื่อผลการแข่งขันมันออกมาแล้วว่าเราเป็นฝ่ายชนะถูกไหม
ถูก
และอีสุริยันจันทราจะบอกข้าจะแพ้ไม่ได้แล้วก็มาลอบทำลายนอกเกมอย่างเงี้ย
มึงแพ้ไปแล้วค่ะ
จริง
มึงจำแพ้ไม่ได้อะไร
จริง และสิ่งที่ที่อุ๋ยเฮาทำก็คือเป็นการปกป้องทีมตัวเอง
แล้วแบบ ถูกต้อง อีกอย่างหนึ่งคือแบบแล้วในทีมมันอะก็มาแบบมาเอิดอะนึกออกปะเดินเข้ามาแบบ
มาเอิดเออ
ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแบบแพ้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
และพอฝั่งเราไปด่าก็หาว่าขัดขวางการต่อขัดขวางการแข่งขัน
แล้วมึงไม่ไม่เลยมั้งฝั่งมึงไม่เลยมั้ง
แล้วก็พอบอกก็กรรมการไม่ยุติธรรมก็บอกว่าดูหมิ่นกรรมการอ้าวงง
มึงนะมึงมึงไม่ยุติธรรมจริงค่ะมึงไม่ยอมรับความจริงก็ต้องขอบคุณอ่อหัวหน้ากรรมการผู้ตัดสินเจิงจ้านหรือเปล่า
เจิง
เจิงอะไรสักอย่างที่เพิ่งผ่านไปตะกี้แต่ลืมแล้ว
อ่ะขอขอชื่นชมแต่ฉันยังไม่วางใจ
ยังไม่วางใจไม่รู้ว่าจะเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าอยู่สุริยันจันทรา
จริง จริง
ตอนนี้คนของสุริยันจันทราน่ากลัวมาก
จริง
ตั้งแต่อีรัชทายัน เด็กมันเลยทีเดียว
เด็ก
ก็คือแบบ ฝั่งนั้นคือ เพ่งเล็งหัวหวีเฮามาก
ลูกเราต้องไปทำบุญแก้ชงเยอะๆอะมึง
มากกว่าเก้าวัด
ปีใหม่ต้องพาไปวัดเล็กนี่ยี่ไปไปปัด
ต้อง
ไปปัด
ต้องปัดจริง
ทำไมดูแบบทำไมดูแบบว่าถูกเพ่งเล็งขนาดนี้ก็ไม่รู้
ปัดรังควาน จริงทุกอย่างคือแบบพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก
เออ
คือโดนเพ่งเล็งสุดฤทธิ์คือ ทั้งรัชทายาททั้งอีผออมันก็รู้สึกว่าหัวอีหวีเฮาดูเป็นภัยกับจักรวรรดิมันอะไรอย่างเงี้ย
จริงแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะมีกลเม็ดอะไรเพราะว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของมันก็คือดูแบบว่าวางแผนที่จะลอบสังหารลอบฆ่าอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อีการที่จะไปปลอมตัวแข่งประกอบอาวุธวิญญาณอ่ะคนไม่น่าไว้วางใจมันดูเป็นแบบ
เยอะมาก
underground ใต้ดินสุดๆ
คือแบบสายต้องสายตาที่ใช้ในการมองอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมึงเพ่งเล็งหวีเฮาอีกแล้วเหรอ
เออ แล้วคือแล้วคือแบบว่าเป็นเจ้าภาพแบบว่าเม็ดเยอะสุดๆล็อกผลจับฉลากให้อยู่ให้อยู่กลุ่มเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อุบาทมากทุกคน
ใครเห็นก็รู้ว่าล็อก
จริงสามทีมที่แบบ
ตัวเต็ง
ตัวเต็งคือมาอยู่ในอันเดียวกันแล้วต้องมีคนหนึ่งที่จะต้องแบบตกรอบไปคือแบบหาสุยันจันทรามึงแหละไป
เออ
ประสาทมากทุกคน
จริงแต่ก็ต้องดูว่าสุริยันจันทรามันมันวางแผนอะไรไปอีกนะเพราะว่ามัน
เหนื่อย มันยังดูมีเม็ดอีกเยอะเลย
สละสิทธิ์มันอยู่มีเม็ดอีกเยอะเลยจริง
จริงแต่ว่าเขาอาจจะรู้ตัวแหละว่าสี่ต่อเจ็ดเขาเออคงไม่ไหวจริงๆแล้วก็จะเสียกำลังคนไปเปล่าๆก็เลยยอมแพ้ไปเลยแล้วกันค่อยว่ากันใหม่รอบหน้าอะไรเงี้ย
สู้ไม่ได้เออ จริง
ก
ความห็ล่อไม่ได้ช่วยอะไรแล้วนะ
นะ จริงจิ้นหงเฉิน
เออ
คุณจิ้นหงเฉินก็คือหล่อแต่ไม่ช่วยอะไรแต่ว่าก็อย่างที่พี่เขาบอกเขาดูโตขึ้นนะเพราะว่าถ้าเป็นครั้งที่แล้วมันน่าจะมุทะลุกว่านี้
เออ มุทะลุกว่านี้ใช่นะคะทุกคนก็ต้องมาลุ้นกันใน
อืม
อี พี หน้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้าง
ถูกต้อง
พี่หมาของเราใช่หรือเปล่าที่หายไปเลยมาให้เราอยากเจอแล้วก็
ทั้งพี่หมาทั้งเสี่ยวหย่า
เออ
มาเงาเงาพรอบแพรบพรอบแพรบให้เราอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงจะต้องเกิดอะไรกันต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าแล้วแล้วก็หายไปนะคะทุกคน
มาแป๊บ จริงค่ะก็ลุ้นกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย